ก็มาดูไฮไลท์ที่เราจะทำในวันนี้ เริ่มต้นจากนะครับ แกะกล่องดูของแถม บอกกล่าวเล่าสเปค หน้าจอแสดงผล ระบบปฏิบัติการ กล้องถ่ายรูปแล้วก็งานวิดีโอนะครับ เอาโทรศัพท์ไปทดลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ นำคลิปนำรูปภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ทดลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพง ทดลองชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ทดลองความทนแบตเตอรี่ โดยเราจะจับเวลาชาร์จนะครับ แล้วก็เปิด YouTube ยาวๆเลย ห้า ชั่วโมง ดูว่าแบตลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ เราจะเอาซิมใส่ทดลองเล่นจริง ทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต ทดลองเข้า YouTube Facebook TikTok แล้วก็แอปธนาคารใช้งานได้หรือเปล่านำข้อมูลพวกนี้นะครับไปประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อ สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile ช่วงนี้นะจะเข้าปลายเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีมือถือราคาประหยัดนะครับ เปิดตัวมาใหม่จากค่าย vivo ก็คือเจ้า vivo Y สอง หนึ่ง D นะครับ มี D ตัวเล็กด้วยนะ วันนี้นะครับทางช่องของเรานะจะมาแกะกล่องบอกกล่าวเล่าสเปค แนวทดสอบแนวทดลองนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพ ให้เพื่อนๆได้มีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ อย่างแรกเลยนะครับ ไปดูเรื่องราคากันก่อนเลย ว่าเจ้า vivo Y สอง หนึ่ง D มีการแบ่งขายตามรุ่นย่อยกี่ราคา มาดูราคาเปิดตัวกันนี่เลยนะครับสำหรับ vivo Y สอง หนึ่ง D ก็จะมีการแบ่งขายอยู่ที่ สาม หน่วยความจำ เริ่มต้นจากรุ่นแรมสี่จิกหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ เปิดตัวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะได้แรมหกจิกหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนในรุ่นย่อยที่แพงที่สุดนะครับ ก็จะได้เป็นแรมหก กิกะไบต์ หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จัดซื้อจัดหาได้นะครับ ตามงบประมาณที่เรามีเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ vivo Y สอง หนึ่ง D นะครับ เป็นเครื่องจริงเครื่องแท้จากศูนย์ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหรือว่าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รับรองนะว่าเป็นเครื่องแท้เครื่องศูนย์ส่งเร็วอย่างแน่นอนนะครับ ก็มาเริ่มต้นจากของแถมภายในกล่องนะของเจ้า vivo Y สอง หนึ่ง D พอเราแกะกล่องออกมานะครับ สิ่งแรกที่เห็นนะหน้าจอติดฟิล์มใสมาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สองนะครับก็จะเป็นเคสใสแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็ถือว่าแถมมาให้นะครับสำหรับเคสของ วาย สอง หนึ่ง ดี นะ สิ่งที่แถมต่อมานะครับก็คือเจ้าหัวชาร์จนี่ครับ พิกัดเลยนะ สี่สิบสี่ วัตต์ มาพร้อมกับสายนะครับ ยู เอส บี เอ ออก Type C และก็จะมีเข็มจิ้มซิมกับคู่มือนะครับ มาให้ภายในกล่อง ก็ถือว่า vivo รุ่นนี้นะครับ แถมมาให้ค่อนข้างครบนะ ไม่ได้เอาหัวชาร์จออกเหมือนรุ่นก่อนหน้าบางรุ่นนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ ซื้อไปได้หัวชาร์จ สี่สิบสี่ วัตต์ พร้อมใช้งานไม่ต้องไปเสียเงินเสียสตางค์ซื้อเพิ่มอีกนะ ถือว่าผ่านเลยครับสำหรับของแถมภายในกล่องของ vivo ก็มาดูทางด้านรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความสวยงามนะครับนี่ครับสำหรับ vivo Y สอง หนึ่ง D ดีไซน์มาคล้ายคลึงกับรุ่นพี่นะอย่างเช่นพวก วี ห้าสิบ Lite พวกนี้นะครับมีบอลลูนกล้องอยู่สองเลนมาพร้อมกับไฟแฟลชวงแหวนแบบ dynamic นะครับนี่ครับเป็นไฟแจ้งเตือนนะไม่ใช่ไฟแฟลชวงแหวนออร่านะครับแล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี พื้นผิวด้านหลังก็จะเป็นโค้งมนแบบนี้นะครับการจับการถือง่ายนะแต่ตัวเครื่องนะครับค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะนี่ครับมาดูทางด้านสีสันของฝาหลังนะครับสีที่ได้มาวันนี้นะก็จะเป็นสีดำและก็สีม่วงนะครับนี่ครับลวดลายก็จะระยิบระยับประมาณนี้นะพื้นผิวเป็นแบบด้านนะครับไม่เป็นรอยลายนิ้วมือด้านขวานะครับเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียงและก็ปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือปุ่มเดียวกันด้านล่างของตัวเครื่องนะครับช่องลำโพงก้นชาร์จไทซีแล้วก็ช่องไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับไม่รองรับการเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะต้องซื้อหูฟังไทซีมาใช้นะครับด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นช่องใส่ถาดซิมมาดูขนาดของตัวเครื่องนะยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งสี่ มิลลิเมตรกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรบางอยู่ที่ แปดจุดสามเก้า มิลลิเมตรน้ำหนักที่ สองร้อยเก้า กรัมต่อมาครับมาดูในเรื่องระบบปฏิบัติการของ vivo Y สอง หนึ่ง D ก็จะรันมาพร้อมกับ Android สิบห้า เวอร์ชันล่าสุดนะครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า พอดีวันนี้นะครับได้มาสองรุ่นนะก็จะเป็นรุ่นแรมสี่โดยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์และก็รุ่นแรมหกโดยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ส่วนรุ่นที่แพงที่สุดนะครับแรมหกโดยความจำ สองร้อยห้าสิบหก จิกะไบต์ก็เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับตามงบประมาณที่เรามีในส่วนการขยายแรมนะครับก็จะบวกอีกประมาณนะหนึ่งเท่าตัวอย่างเช่นว่านะครับแรมสี่บวกสี่หรือว่าแรมหกบวกหกต่อมามาดูชิปเซ็ตของ วาย สอง หนึ่ง ดี ซี พี ยู จะใช้เป็นตัว Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด เรามาดูผลทดสอบคะแนน AnTuTu นะคะแนนรวมจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสาม คะแนนแบ่งเป็น ซี พี ยู นะครับประมาณนะแสนห้าและก็ จี พี ยู ประมาณนะครับ หมื่นหกพัน ก็ถือว่าชิปตัวนี้นะครับเน้นใช้งานทั่วไปนะเฟซ ไลน์ YouTube TikTok แอปธนาคารเล่นเกมเบาๆไม่หนักมากเล่นได้สบายๆนะครับต่อมามาดูสเปคหน้าจอแสดงผลสำหรับ vivo วาย สอง หนึ่ง ดี เป็นมือถือที่ได้กล้องหน้าอยู่ใต้จอขอบจอจะดูหนาเข้ามานิดนึงแต่ก็ดูสวยดูหรูหราขึ้นนะครับประเภทของหน้าจอนะก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหกแปด นิ้ว refresh rate หน้าจอปรับได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นี่ครับเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเลือก หกสิบ เฮิรตซ์เดิมๆหรือว่า เก้าสิบ เฮิรตซ์ตอนนี้นะครับเราตั้งไปอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะมาเลื่อนดูฟีดของ Facebook นี่ครับการเลื่อนฟีดต่างๆของตัวหนังสือนะนี่ครับก็ความลื่นไหลจะได้จะประมาณนี้นะสำหรับ refresh rate หน้าจอของ vivo วาย สอง หนึ่ง ดี มาลองเลื่อนดูฟีดของ YouTube ดูบ้างนะครับ ลักษณะเดียวกันนะ สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ การเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ความเนียนของตัวหนังสือ ก็ถือว่าโอเคนะ ความลื่นไหลที่ได้จะประมาณนี้ ในระหว่างนี้นะครับ เราจะเปิด YouTube อยู่ที่ความละเอียดสูงสุดของคลิปนี้นะ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เราจะดูสีสันของจอภาพนะครับ แล้วก็ความละเอียดของหน้าจอ สำหรับ vivo Y สอง หนึ่ง ดี นะครับ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปด คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล หรือว่าประมาณ เอช ดี plus นี่ครับ สีสันถือว่าจัดจ้านใช้ได้เลยนะสำหรับ vivo Y สอง หนึ่ง ดี มาดูในเรื่องความสว่างของหน้าจอ ลองปรับแสงไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ครับ ปรับแสงหน้าจอไปอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าการแสดงผลของจอภาพเห็นได้อย่างชัดเจน พี่ๆไรเดอร์นะครับ ซื้อไปวิ่งงานกลางแจ้งได้เลยนะ นี่ครับ เอาคร่าวๆนะครับ ค่าความสว่างนะ ส่วนมากจะประมาณนะครับ หนึ่งพัน นิต จุดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาดูทางด้านสเปคกล้องถ่ายรูปของ vivo Y สอง หนึ่ง ดี นะครับ กล้องหลังจะมีโมดูลกล้องอยู่ สอง เลนนะ ตัวหลักจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนช่วยเล็กๆเลนหนึ่งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซล แล้วก็จะเป็นแฟลช แอล อี ดี หรือว่าไฟฉายนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับน่าจะเป็นไฟแจ้งเตือนแบบ dynamic นะ ก็เป็นไฟแฟลชสถานะแจ้งเตือนต่างๆนะครับ อย่างเช่นว่าเรากำลังชาร์จ เรากำลังเปิดเพลงพวกนี้นะ ไม่ใช่ไฟแฟลชที่เราใช้ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้ต้องแยกกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปแยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใช้ยังไงบ้าง ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดนะ มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็ภาพจะสวยไม่สวยยังไงนะครับ ไปดูรูปถ่ายที่ได้จริงๆกันเลย ก็มาเริ่มจากรูปแรกนะครับ เป็นรูปถ่ายจากกล้องหลังนะ ช่วงเช้าๆนะครับ เป็นชุมชนริมคลอง ซูมภาพเข้ามาดูความสวยงามความคมชัดนะครับ จะประมาณนี้เลย รูปต่อมานะครับ เป็นการถ่ายดอกไม้นะ นี่ครับ ดูความคมชัดสีสันของดอกไม้ใบไม้ต่างๆนะครับ การเบลอของใบไม้พื้นหลัง ความคมชัดที่ได้จะประมาณนี้ เพื่อนๆนะครับ เอาข้อมูลพวกนี้ไปตัดสินใจนะว่าสวยตรงใจเราหรือเปล่า รูปที่สามนะครับ เป็นรูปถ่ายเครื่องเล่นนะ ดูสีสันของเครื่องเล่น สีสันของท้องฟ้าต่างๆนะครับ ซูมเข้ามาดูรายละเอียดอีกนิดนึง นี่ครับ รายละเอียดโดยรวมที่ถ่ายออกมาได้จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับ ลองตัดสินใจกันดูนะ รูปต่อมานะครับ เป็นรูปถ่ายจากกล้องหลังเช่นเดียวกัน เป็นรูปถ่ายดอกไม้สีเหลืองนะครับ รายละเอียดภาพโดยรวมจะประมาณนี้ มาดูอีกหนึ่งรูปนะครับ เป็นรูปถ่ายจากกล้องหลังนะ ความคมชัดสีสันของแจกันดอกไม้นะครับ สีชมพู สีเขียวต่างๆนะครับ จะประมาณนี้เลยนะ ถือว่าถ่ายได้ค่อนข้างดีนะสำหรับรุ่นนี้ มาดูการถ่ายเหรียญสิบกันบ้างนะครับ ซูมเข้ามาดูอีกนิดนึงนะครับ ดูความคมชัดของลายเส้นสีสันต่างๆ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ซื้อไปถ่ายพระเครื่องถ่ายเหรียญนะนี่ครับ รูปต่อมานะครับเป็นการถ่ายบุคคลกันบ้างนะ ถ่ายน้องนานิก็เป็นการถ่ายในร้านโทรศัพท์ตอนกลางคืนนะครับ แสงไฟจากร้านที่ได้จะประมาณนี้เลยนะ เพื่อนๆครับคิดว่าสวยตรงใจเราหรือเปล่านะครับ เอาข้อมูลพวกนี้ไปตัดสินใจเลือกซื้อได้นะ มาดูทางด้านการซูมของกล้องหลังกันบ้างนะครับ รูปแรกนะ หนึ่งเอ็กซ์ รูปตรงกลางนะครับ สองเอ็กซ์ ปรับซูมสูงสุดได้อยู่ที่ สิบเอ็กซ์ นะครับ ความคมชัดที่ได้จะประมาณนี้นะครับ มาดูกล้องหน้ากันบ้าง ด้านซ้ายนะครับเป็นโหมดปกติ ด้านขวาเป็นโหมดเบลอหลัง สีสันสีผิวต่างๆนะครับ หน้าดูขาวเนียนกว่าตัวจริงอีกนะนี่ครับ ก็ถ่ายแล้วดูดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ ในการเบลอด้านหลังนะครับ ถ้าเราปรับตั้งค่าการเบลอสูงนะ การตัดขอบต่างๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับนี่ครับ ก็จะมีฟุ้งกันบ้างนะ มาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปถ่ายน้องนานิ พอดีในขณะที่เราถ่ายนะครับ แสงน้อยนะ เป็นแสงจากร้านโทรศัพท์นะครับ สีสันสีผิวที่ได้จะประมาณนี้ ก็ดูแล้วนะครับ ขาวเนียนกว่าตัวจริงแน่นอนนะ นี่ครับ สีสันที่ได้บางรูปบางมุม ขาวสวยหล่อขึ้นอย่างแน่นอน เพื่อนๆนะครับ ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อสำหรับกล้องของ vivo Y สอง หนึ่ง ดี ต่อมาครับมาดูตัวอย่างคลิปวิดีโอที่ได้ ครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอในแนวนอนนะครับ จากโทรศัพท์มือถือรุ่น vivo Y สอง หนึ่ง ดี นะครับ ตอนนี้ยืนจับนิ่งๆนะครับ ไมค์อยู่ห่างจากปากประมาณนะ สามสิบ เซนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เวลาประมาณนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะ ลองแพลนกล้องไปช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เสียงไมค์เป็นยังไงบ้างครับ ชัดไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน่อยนะ อยู่ใกล้ถนนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดี๋ยวลองเดินช้าๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดินช้าๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ สีสันของเครื่องเล่นเป็นยังไงบ้างครับ จัดจ้านดีไหมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ครับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องหน้านะ ยืดไปสุดแขนนะครับ เป็นวิดีโอจาก vivo Y สอง หนึ่ง ดี นะครับ สีสันของใบหน้าจะประมาณนี้นะ ตอนนี้หันหน้าให้แดดนะครับ เวลาช่วงเย็นๆนะ ประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะครับ สีสันของใบหน้าจะประมาณนี้ เสียงไมค์เป็นยังไงบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เดินช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ ลองเดินช้าๆดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะครับ หันหลังให้แดดนะ นี่ครับ อันนี้หันหน้าให้แดดที่ได้จะประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ต่อมามาลองฟังเสียงกระดิ่งหรือว่าลำโพงของ vivo Y สอง หนึ่ง ดี นะครับ ปรับ volume เสียงสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เสียงจะออกด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ อ่ะ มาลองฟังเสียงดูครับ จากการฟังเสียงสดๆเลยนะ เป็นลำโพงคู่ปรับได้อยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปฟังเพลงฟังเรื่องเล่าต่างๆนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เสียงดีนะ ต่อมาครับมาดูเรื่องความเร็วของตัวเครื่องนะ เราจะทดลองการใช้งานจริงๆนะครับ เป็นการจำลองนะ การใส่ซิมเข้าไปเลย เราจะดูว่าเครื่องช้าเครื่องอืดเครื่องค้างหรือเปล่า นี่ครับ ใส่ไปเลยนะสองซิมนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ vivo Y สอง หนึ่ง ดี สามารถใส่ได้สองซิมนะครับ ซิมหนึ่งซิมสอง อีกหนึ่งช่องสามารถเพิ่ม memory card ได้นะครับ รองรับแค่ สี่จี สำหรับรุ่นนี้ มาดูในเรื่อง Wi-Fi รุ่นนี้นะครับ รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็ต่อ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่บ้านได้ สิ่งแรกนะครับ เรามาดูระยะรับสัญญาณของ Wi-Fi นี่ครับ เป็น Wi-Fi จากข้างบ้านนะ ถือว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ในแนวราบนะครับ รับได้สบายๆ ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการเล่นผ่าน Wi-Fi นะ แอดมินได้ทำการทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อกับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทดสอบออกมาได้นะครับ สามร้อยสามสิบ เมกะบิต per sec เลยนะ ถือว่าเล่นผ่าน Wi-Fi ค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะครับ พอเราปิด Wi-Fi นะ เราจะมาทดสอบสปีดอินเทอร์เน็ต เป็นความเร็วเน็ตจากเน็ตซิม True นะ นี่ครับ ความเร็วตามโปร สามสิบ เมกะบิต per sec test ออกมาได้นะครับ สิบสอง เมกะบิต per sec ต่อมาครับ เราจะมาลองเข้าแอปจริงๆนะ เริ่มจาก YouTube ก่อนเลย ตอนนี้เครื่องใช้เน็ตจากซิม True อยู่นะครับ นี่ครับ จะไม่ปรับความเร็ววิดีโอเลยนะ เราจะดูว่าเครื่องลื่นหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะ ในจังหวะที่เราเลื่อนฟีดต่างๆนะครับ อาจจะมีหมุนบ้างนะครับ กระตุกนิดๆหน่อยๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ จะไม่เร็วปื๊ดปั๊ดนะสำหรับการใช้เน็ตซิมของรุ่นนี้ นี่ครับ ก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นี่ครับ เล่นได้สบายๆนะสำหรับ YouTube นะครับ อาจจะมีบางจังหวะนะครับ นี่ครับ ที่รอการโหลดอยู่บ้างนะ นี่ครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูสักคลิปหนึ่งนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันปุ๊บ นี่ครับ โอเคเลยครับ เล่นได้อย่างรวดเร็วนะสำหรับ YouTube ต่อมามาลองแอป Facebook ดูบ้างนะครับ นี่ครับ Facebook กดเข้าไปเลยปุ๊บ นี่ครับ ไม่ปรับความเร็วเลยนะ นี่ครับ เข้ามาแล้วนะ นี่ครับ มีโหลดนิดนึงนะ ปุ๊บ นี่ครับ โหลดนิดนึง นี่ครับ ยังหมุนนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ก็เห็นยังไงก็พูดตามนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อาจจะมีช้านิดนึงนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตอนเข้าไปใหม่ๆนะครับ อาจจะต้องรอโหลดสักนิดนึงนะครับ นี่ครับ พอโหลดสักนิดนึงนะ ก็เริ่มลื่นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ มีหมุนบ้างนะสำหรับ Facebook นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้วครับ ตอนนี้นะ ลื่นแล้วครับ นี่ครับ ก็ลองเล่นลอง test ให้ดูนะครับ เพื่อนๆ เอาข้อมูลไปตัดสินใจเลือกซื้อได้นะ เร็วโดนใจหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านนะครับ สั่งออนไลน์ไม่มีโอกาสได้จับได้เห็นของจริงนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เล่นได้เรื่อยๆนะสำหรับ Facebook ถือว่าไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะครับ ในส่วนของคลิปเรียวนะทำได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ครับ เล่นคลิปได้ค่อนข้างรวดเร็วนะ ไม่กระตุกนะครับนี่ครับปึ๊บคลิปต่อคลิปเล่นได้เลยนะสำหรับคลิปเรียวจาก Facebook มาดูแอปที่ สาม ที่เราจะลองนะครับ เป็นแอป TikTok นะครับ กดเข้าไปเลยนี่ครับ ไม่มีการปรับความเร็วนะ รอนิดนึงนะครับ โอเคครับ กดอนุญาตก่อนนะ พอดีเพิ่งโหลดแอปมาใหม่นะปึ๊บนี่ครับ เล่นได้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ TikTok นะครับ เล่นได้เลยนะนี่ครับปึ๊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 บนี่ครับ ก็อาจจะโหลดนิดนึงนะนี่ครับ มีโหลดบ้างนะปึ๊บรอหน่อยนี่ครับมาแล้วครับปึ๊บปัดได้เลยนะครับปึ๊บนี่ครับ ก็ถือว่าบางจังหวะนะครับ อาจจะมีการโหลดฟีดบ้างนะครับนี่ครับ ต่อมาครับมาดูแอปธนาคารนะ เราจะทดลองเข้าแอป เอส ซี บี หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อนๆที่ซื้อไปใช้แอปธนาคารนะครับ ถ้า เอส ซี บี เข้าได้นะครับ ธนาคารอื่นไม่ค่อยมีปัญหานะ ก็แน่นอนนะครับ vivo Y สอง หนึ่ง ดี นะ เปิดตัวมาใหม่ Android ที่ได้เป็น Android สิบห้า ใช้งานได้ยาวๆเลยอีกหลายปีนะครับ กว่าธนาคารจะหยุดอัปเดต ซื้อไปใช้เป๋าตังแอปธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรพวกนี้ไม่มีปัญหานะสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ครับ ก็ดูพวกไวรัสดีๆแล้วกันนะครับนี่ครับอย่าให้เข้าเครื่องนะ เดี๋ยวธนาคารจะแจ้งเตือนนะครับ ก็โซเชียลแอปธนาคารการเงินต่างๆ ใช้ได้ครบ ต่อมาครับมาดูทางด้านระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่ ตามสเปคเลยนะครับ รุ่นนี้นะ แบตให้ความจุมาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลย รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์ ก็ถือว่าให้ความจุแบตมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับรุ่นนี้ มาครับมาทดลองความทนแบตเตอรี่ โดยก่อนการทดลองนะครับ เราชาร์จแบตเตอรี่มาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเปิด YouTube อยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที เราจะดูความร้อนที่เกิดขึ้นนะ และก็เปอร์เซ็นต์แบตที่ลดลง ปรับค่าเสียงค่าแสงจอประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีผ่านไปนะครับ แบตเตอรี่คงเหลือนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ สามสิบห้า องศา ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ นี่ครับ แบตค่อนข้างทนนะ บางยี่ห้อนะครับ หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ความร้อนเกือบถึง สี่สิบ องศาก็มี ต่อมาครับ เราได้ทำการทดลองต่อไปเลยนะ เปิด YouTube ยาวๆเลย ผ่านไปนะครับ ประมาณนะครับ ห้าชั่วโมง หก นาทีนะนี่ครับ แบตจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาดูความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากผ่านไป ห้า ชั่วโมงนะปึ๊บ ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ ประมาณนะ สามสิบสี่จุดแปดจุดเก้า หรือว่าประมาณนะครับ สามสิบห้า องศา อุ่นๆนิดๆนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ แบตทนใช้ได้เลย แล้วก็เครื่องไม่ร้อนนะครับ ซื้อไปใช้นะครับ แบตทนคุ้มค่าแน่นอน ต่อมานะครับ เรามาดูเรื่องความเร็วในการชาร์จ ตามสเปคนะครับที่แถมมาให้ภายในกล่องนะ หัวชาร์จ สี่สิบสี่ วัตต์ เราจะจับเวลาชาร์จประมาณนะครับ สิบ นาที ก่อนชาร์จแบตเตอรี่มีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับนี่ครับ ก็มาสรุปผลกันเลย หลังจากชาร์จเสร็จผ่านไป สิบ นาทีแบตเตอรี่ที่ได้นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณการได้ว่านะครับ ชาร์จไป สิบ นาทีขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆนะครับนำข้อมูลพวกนี้นะไปตัดสินใจเลือกซื้อได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็มาดูในเรื่องความทนทานนะครับ และก็ระบบกันน้ำสำหรับ vivo Y ยี่สิบเอ็ด ดี นะครับ ได้ออกแบบโครงสร้างนะ ที่รองรับการตกการกระแทกได้อย่างดีนะ และก็มีระบบกันน้ำกันฝุ่นนะครับ คาดว่าเป็น ไอ พี หกสิบแปด หรือว่า หกสิบเก้า นะครับ ป้องกันการฉีดน้ำหรือว่าตกน้ำจมน้ำได้นะครับ ก็เกินความคาดหมายนะสำหรับมือถือราคาประหยัดแบบนี้ สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับ ที่จะไปดูคลิปนะครับอีกนิดนึงนะถ้าเพื่อนๆนะอยากดูคลิปสั้นนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหามือถือเจอปัญหาระหว่างงานนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับทางแอดมินจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับลงผ่านทางนี้นะครับ สามารถไปกดติดตามหรือว่ารับชมได้เลยนะครับ และก็ช่องคลิปยาวนะครับ สอนทำรีวิวสอนซ่อมแบบละเอียดเลยนะครับ ตามมาที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ